อย่านะครับ อย่าให้เขาประนามว่าคนไทยประกัน เห็นงานแล้วเป็นลม เห็นนมแล้วสู้ตายนี่ไม่ได้นะ ทำงานให้ทำงานง่อยเปี้ยเสียขาชาเท้าชามือ รู้ทุกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องในหน้าที่ อยู่ทุกที่ที่ไม่ใช่ที่ทำงานของตัวเองมันจะขายได้ยังไง งานขายของตัวเองไม่รู้ แล้วไปชอบไปรู้เรื่องชาวบ้านคนนั้นเป็นแฟนคนนี้คนนี้เป็นกิ๊กคนนั้นไปรู้ไปทำไม ใช่ไหมฮะบางคน ให้ขายประกันบอกว่าเหนื่อย ให้ดูฟุตบอลตีหนึ่งตีสองดู พวกที่เตะฟุตบอลน่ะ เขาเป็นมหาเศรษฐีนะ เราจนจะตายไปเชียร์เขาทำไม พวกนักฟุตบอลเขาเศรษฐีเราอดหลับอดนอนที่เวลาไปหาลูกค้าอดหลับอดนอนหน่อยบอกเหนื่อย ผมเหนื่อย ผมก็กินกระทิงแดง กินลิโพ กินเบอร์ดี้เพื่อให้พลังเรากลับคืนมา มันเหนื่อยได้ครับ แต่เหนื่อยวันนี้เพื่อเป็นเศรษฐีวันหน้า กับขี้เกียจวันนี้แล้วเป็นคนจนวันหน้าคุณเลือกเอาแบบไหน คิดเอาเอง ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของโชว์รูมรถยนต์โตโยต้า ผมเปิดสร้างขึ้นมา มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนนี้มันจะต้องเจ๊งอย่างนั้นอย่างนี้เพราะมันสร้างใหญ่มันหน้าใหญ่ใจโต เจ๊งก็เรื่องของผม ผมอยากจะสร้าง ชีวิตเป็นของผม ฮะ <laughs> ผมไม่ได้เอาเงินคุณมาสร้างถูกไหมครับ แล้วพอผมสร้างแล้ว ปรากฏว่าปีแรกปีเดียว ผมได้รับรางวัลบริษัทยอดเยี่ยม ปรากฏว่ามันฟุก และปีที่สองผมก็ได้รับรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมอีก ฟุกอีก ปีที่สามก็ได้รับรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมอีกฟุกอีก ท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือโชว์รูมโตโยต้าดีเยี่ยม โชว์รูมแบบนวัตกรรมใหม่ที่ยิ่งใหญ่สวยงามและทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ท่านผู้บริหารครับ ผมขออนุญาต แจกรถให้กับ ทีมขายไทยประกันทุกคนได้ไหมครับ ถ้าท่านสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีโชว์รูมไหนที่ยิ่งใหญ่สวยงามและทันสมัยกว่าโตโยต้าดีเยี่ยมรับไปเลยสองคันฟรี เห็นไหมครับ ผมจะขายรถผมลงทุน แม้กระทั่งสายไฟฟ้าผมจะเอาลงใต้ดินหมดเลย ไม่ให้มีสายไฟฟ้า บังโชว์รูมผม ต่อไปครับภาพต่อไป ผมยังมีพระเจ้าใหญ่อินแปงเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ประดิษฐานไว้ในโตโยต้าดีเยี่ยม นะครับ แล้วพอปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าผมก็ได้รับรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมทุกปี และผมก็รู้สึกเหงา ไม่มีคู่แข่ง ผมก็เลยไปสร้างโตโยต้าดีรัก หรือโตโยต้ารักดีรักโลกรักคุณที่อำเภอวารินดีกว่าโตโยต้าดีเยี่ยมอีกครับ เป็นโชว์รูมประหยัดพลังงาน ระดับแพลตินัมนะฮะ และต่อมา โตโยต้าดีเยี่ยมก็ได้รับรางวัลปีที่หกปีที่เจ็ดปีที่แปดปีที่เก้า เก้าปีติดต่อกัน และที่ผม ประทับใจ หลังจากที่ผมเปิดมาแล้วสี่ปีก็ไม่มีใครว่าผมจะเจ๊งจะไปไม่รอดเลย และก็ผมก็ได้รับรางวัล อันดับหนึ่งเรื่อยมาครับ คะแนนผมได้ไม่เยอะหรอกครับแค่เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคะแนนครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้ ผมมา ผมไม่ได้รับค่าจ้าง และถึงจะจ้างผม เท่าไหร่ผมก็ไม่มา เพราะผมก็มีศักดิ์ศรีของผมเหมือนกัน แต่ ในอดีตที่ผ่านมาผมไม่ทราบหรอกครับว่า ผมไปทำผิดใจอะไรใคร หรือพูดให้ใครไม่ถูกใจ ผมไม่ทราบ ใครจะโกรธจะเกลียดผมในการที่ผมพูดวันนี้ ผมก็ไม่ทราบ แต่ ผมสาบานได้ว่า ในจิตใจของนายสมชายในวันนี้ รักพวกเราไทยประกันทุกทุกคนครับ ผมมาพูดวันนี้ไม่ใช่ผมตกงานนะครับ ไม่ใช่ผมไม่มีงานไม่ใช่ผมตกงาน ผมมาวันนี้ เพื่อพี่น้องชาวไทย เพื่อพี่น้องไทยประกัน ให้ลืมตาอ้าปากคว้ารางวัล นะฮะเพื่อ ให้เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลของท่าน ท่านเชื่อผมนะครับ ถ้าคนกระจอกกระจอกอย่างผมทำได้ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คนอย่างท่านจะทำไม่ได้ถูกไหมครับ ถ้าคนกระจอกกระจอกอย่างผมทำได้ท่านต้องทำได้และทำได้ดีกว่า ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมยังเชื่อใจท่านเลยท่านไม่เชื่อใจตัวท่านเองเหรอครับ ท่านเชื่อใจตัวท่านเองไหมครับถ้าเชื่อใจตัวท่านเองปรบมือให้ตัวท่านเองหน่อยครับ ที่ผ่านมา เราไม่ชอบให้ใครดูถูก ขอโทษนะครับที่ผ่านมาเราดูถูกศักยภาพของตัวเองตลอดว่าทำไม่ได้ทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้ลงมือทำพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ วันนี้ผมมาเพื่อให้กำลังใจท่าน ท่านร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ผมดีใจครับ ผมมาวันนี้ผมไม่ได้รับส่วนแบ่งจากท่านแน่นอน เพราะผมเห็นว่า ผมกับท่านวันนี้มาเป็นเลือดสีเดียวกัน และเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก่อน ผมเลยอาสา มาบรรยาย แต่ผมก็ได้บอกแล้วว่า ผมไม่ใช่นักบรรยายที่เก่ง ไม่ใช่นักพูดไม่ใช่นักคิดนักเขียนแต่ผมทำแล้วมันสำเร็จเป็นรูปธรรม ก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน ให้กับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย และหากท่าน รับฟังการบรรยายในวันนี้แล้วท่านติดขัดหรือมีปัญหาอะไรก็สามารถโทรไปปรึกษาพูดคุยได้นะครับ ผมจะรับสายตลอด ในระหว่างที่ผมว่างนอกจากผมมันติดบรรยายหรือติดประชุมผมก็ไม่ได้รับสายแล้วผมก็จะถือโอกาสโทรกลับ ท่านไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ เพราะผม ชีวิตที่เหลืออยู่ ลมหายใจที่เหลืออยู่ ขอให้ผมได้มีโอกาส รับใช้พี่น้องชาวไทยประกัน และสิ่งที่ผมวาดฝันไว้ว่า อนาคตของผมอยากจะให้อะไรเกิดขึ้น ผมวางแผนชีวิตผมไว้หมดแล้ว ความฝันเหลืออย่างเดียว ขอให้พี่น้องไทยประกัน จงมีความกล้าหาญ และเป็นแชมป์ยอดขายทุกๆคนครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ น้องจูนบอกว่าเวลาของผมหมดแล้ว ผมมีน้องชายคนหนึ่ง หน้าตารูปหล่อมาก ผมไม่ให้ออกมาตั้งแต่แรก เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะว่า น้องชายผมเขาหล่อกว่ากลัวเข้ามาข่มรัศมีผมพอใกล้จะหมดเวลาผมขอพบกับน้องชายผมคุณคิงครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับดรสมชายเหล่าสายเชื้อครับ หรือว่าพี่ชายของผมนะครับ ต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่ชายแล้วนะครับ เรามีเวลาอีกนิดหนึ่งครับผม
อ่า
พี่ครับ งั้นเรายืนคุยกันแบบสบายๆเลยดีไหมครับ
ได้ได้ได้
ผมฟังเนี่ยข้างนั่งขนลุกอยู่เป็นระยะระยะเลย คือรู้สึกว่าทึ่งแล้วก็ชื่นชมมากๆ ทีนี้ขออนุญาตนะครับ พี่สมชายครับ
ครับ
มีบางคำถามที่ขออนุญาตถามแทนฝ่ายขายไทยประกันเขาส่งคำถามกันมาเยอะมาก แต่ขออนุญาตขมวดรวมแล้วกัน พี่สมชายครับ ถ้า เราต้องการจะขายให้ได้ ขายให้ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ทำยังไงมีเคล็ดลับยังไงแนะนำบ้างครับพี่
อ่า เราเราต้องบอกว่า เคสนี้ เราจะขายให้ได้ ทีนี้เราขายไปแล้วเนี่ย อันดับแรกเราต้องศึกษาผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีก่อน แล้วศึกษาจิตใจของคนที่จะไปไปเราไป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 คุยไปเจรจาว่าเขาเป็นคนที่ชอบอะไรนิสัยใจคอเป็นยังไงใครมี
ครับ
connection ที่ดี ฮะเราต้องศึกษาก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
คนรวยเนี่ยเขาไม่ได้จับฉลากได้ เข้าใจไหมฮะแล้วคนรวยเขาก็ช่างเลือก
ครับ อืม
ช่างคิดเขาก็มีเส้นสายนะฮะ ทีนี้เราก็ศึกษาว่าถ้าเรากำหนดเป้าหมายแล้วเอาให้ได้ แล้วก็มีมีผู้จัดการสายมีหัวหน้าฝ่ายปรึกษากันลองดูว่าเออคนนี้ใครสนิทสนมอะไรที่จะสามารถเชื่อมโยงต่อท่อเข้าไปได้ ฮะ
อืม
ที่ที่ผมบอกว่า อย่าขายเหมือนผีปอบออกไปก็อย่าไปขายขายแล้วให้ได้ไม่ได้ก็บ่นน้อยใจเสียเวลาอย่างเงี้ยอย่าไปทำ
อืมอืม
ฮะไม่ต้องไปเสียใจ ครับเดินหน้าสู้ต่อไปครับ
ทีนี้เศรษฐกิจแบบนี้พี่สมชายผ่านทั้งวิกฤตต้มยำกุ้ง ผ่านทั้งช่วงเศรษฐกิจที่มันซบเซา ซึ่งคงคล้ายๆกันนะครับ ตลาดรถกับตลาดประกัน ทำยังไงถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะซบเซา แต่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ยอดขายที่ตั้งเอาไว้ ยังไปถึงมัน
ครับ
ยังทำมันได้
เราเป็นผู้นำเราก็ต้องบอกว่า เพื่อนพนักงานไทยประกันที่รัก วิกฤตสร้างโอกาส ขณะนี้ ประเทศไทยเราวิกฤตเศรษฐกิจ ถ้าตอนเศรษฐกิจดีเราขายประกันได้มันก็เรื่องธรรมดา ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี พวกเรามาช่วยกันไหม มาช่วยกันมาช่วยกันสร้างเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาตินี้มีปีนี้ปีเดียว
เออ ทำได้ไหมครับ
ถ้าคุณไปทำปีหน้าเศรษฐกิจมันดีคุณไม่มีค่า
อืม
เข้าใจไหมครับเศรษฐกิจดีขายได้ใครก็ขายได้
อืม
แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีขายไม่ได้มันถึงจะสุดยอดถูกไหมครับ เราต้องทำให้ได้ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้
เออ อืม
เราต้องทำให้ได้ ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้
อืม
งงไหมฮะ เราต้องทำให้ได้ ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้เราถึงจะมีคุณค่า
อืม ครับ
ถูกไหมครับถ้าคนอื่นทำได้มันจะมีค่าอะไร
อืม
สถานการณ์ เกิดสงครามเพื่อจะสร้างวีรบุรุษ
อืม
ตอนนี้ ไทยประกันทุกคนเนี่ยมีโอกาสแล้วคว้าเลยครับคว้าเลย ฮะ
โอ้โห ผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตลาดรถแล้วก็ตลาดประกันเท่านั้นนะครับ แม้แต่ตลาดทีวีเองก็นำคำแนะนำเหล่านี้ไปใช้ได้ พี่สมชายขออีกนิดหนึ่งครับ อุปสรรคมากมายในชีวิตคนเรามักจะพบเจอและหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วบางคนเนี่ยนอกจากอุปสรรคแล้วมีข้ออ้างในชีวิตด้วย
ครับ ครับ
ก็เรียนน้อย งานเยอะ เวลาต้องพักผ่อนต้องดูแลลูกเมียต้องทำงานบ้านทำนู่นทำนี่ทำนั่น ไม่มีเวลามากเพียงพอ ขจัดปัญหาไอ้พวกนี้ข้อจำกัดเหล่านี้ข้ออ้างเหล่านี้ทำยังไงดีครับพี่
ให้เอา วี ซี ดี กับหนังสือประวัติชีวิตผมไปอ่าน นะฮะ <laughs> คุณสมชายเขามีลูกน้องเป็นพันคน ใช่ไหมฮะ
ครับ
เขามีพวกภรรยาอีก ฮะภรรยาผมมีเป็นพวกนะ ฮะ
<laughs>
แล้วก็มีลูกเจ็ดคนหลานเจ็ดคน
อืม
ธุรกิจอีกห้าสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศ
อืม
คุณแก้ไขแค่นี้ไม่ได้เหรอ ที่คุณแก้ไขไม่ได้ เพราะคุณคิดว่าคุณเป็นนางเอก คุณทำงานราคาถูก ซักผ้ารีดผ้าถูบ้านทำอาหารเองหมด
อืม
อืมไม่รู้จักแบ่งปัน คุณอย่างอื่นให้เขาทำหมดคุณขายประกันอย่างเดียวเชื่อผมรวยแน่นอน
เออ
คุณไม่ใช่เทวดาเนี่ยครับถูบ้านก็จะถูรีดผ้าก็จะรีดไปตลาดก็จะไปส่งลูกก็จะไปให้คนอื่นเขาทำ นะฮะ
ครับ
คุณโฟกัสไปที่ขายประกันอย่างเดียว แล้วก็ศึกษาคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำยังไง คุณไม่ต้องไปเรียนรู้หรอกเพราะว่าไม่มีใครให้โล่ถูบ้าน
อืม
มีใครให้โล่ถูบ้านมีไหมโล่ซักผ้าดีมีไหม คุณไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันผิด
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ไอ้ที่คันคุณไม่เกาคุณไปเกาที่มันเจ็บมันก็ไม่มันก็ไม่ถูกที่ครับ
สุดท้ายครับ ถ้าทุกท่านมีหนังสืออยู่ในมือหนังสือของพี่สมชายเนี่ย ลองเปิดไปดูหน้า สองร้อยสี่สิบสอง ถ้าผมจำไม่ผิด จะบอกเรื่องราวชีวิตแบบสรุปเลยว่าจากคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง พี่สมชายนิยามตัวเองได้ว่าเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงและกล้าที่จะเปลี่ยนจริงๆ มันสำคัญขนาดไหนครับ ทุกท่านครับ นี่คือผู้ชายที่อายุ หกสิบสอง ปีนะครับ กับผู้ชายที่อายุกำลังจะเข้าเลขสามดูต่างกันเลยไหมฮะ ผมนี่เข่าอ่อนเลยนะครับว่าพี่ หกสิบสอง โอ้โห ผมไม่รู้ว่าอีก สามสิบ ปีผมจะแข็งแรงอย่างนี้
ครับ
ทำยังไงฮะการเปลี่ยนแปลง
ผมอยากจะบอกว่า ชีวิตคนเนี่ย สิบปีอาบน้ำไม่หนาว ยี่สิบปีจีบสาวไม่เบื่อ สามสิบปีเสือสู้ทุกท่า สี่สิบปีตื่นก่อนไก่ ห้าสิบปีไม่มีแรง หกสิบปีเป่าขลุ่ยไม่ดัง เจ็ดสิบปีเดินทางไม่ตรง แปดสิบปีลงดินไม่ได้ เก้าสิบปีขี้ไหลไม่รู้ ร้อยปีแขวนอยู่ข้างฝา ฉะนั้นชีวิตเราตอนนี้รีบทำนะครับ คุณคิง
ครับ
มันมีคำถามอยู่ว่า ตอนนี้พวกเราเนี่ย ทั้งชีวิตเนี่ยเชื่อใคร อันดับแรกนะครับ ตอนเป็นเด็กเชื่อพ่อแม่ เข้าโรงเรียนเชื่อครู พอเรียน มัธยมเชื่อเพื่อน
อืม
พอเรียนปริญญาตรีเชื่อวิชาการ ปริญญาโทเชื่อทฤษฎี ปริญญาเอกดันไปเชื่อหมอดู พอแต่งงานแล้วไปเชื่อเมียซะ ให้เปลี่ยนความคิดมาเชื่อ มาเชื่อน้องชายคนนี้ได้ไหมครับ มาเชื่อน้องชายคนนี้ว่าท่านรวยได้ ท่านรวยได้กว่าที่ท่านคิด เพราะว่าชีวิตท่านมีพลัง
และเราสาม